ในเมืองที่สวยงามแห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่ามีนา เขามีนิสัยชอบโกหกเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็เอื่อมระอาในพฤติกรรมของเขา วันหนึ่ง มีนาได้ไปช่วยคุณยายข้างบ้านทำสวน คุณยายขอให้มีนาไปช่วยตักน้ำในบ่อมาให้หน่อย มีนารับคำอย่างดี แล้วรีบวิ่งไปที่บ่อ แต่เขารู้สึกเหนื่อยและขี้เกียจจึงไม่อยากไปตักน้ำจริง ๆ เมื่อกลับมาหาคุณยาย คุณยายถามว่า มีนาไปตักน้ำมาให้ยายแล้วใช่ไหม มีนาตอบอย่างมั่นใจว่า ครับคุณยาย แต่ว่าน้ำในบ่อแห้งหมดเลย ผมตักไม่ได้ครับ คุณยายเชื่อคำพูดของมีนาและไม่ได้สงสัยอะไร ในวันต่อมา มีนาได้ไปช่วยคุณลุงที่เลี้ยงแกะ คุณลุงได้ไปทำธุระ จึงฝากให้มีนาช่วยดูแลฝูงแกะให้หน่อย มีนารับปากอย่างดี แต่เขากลับปล่อยให้แกะเดินออกนอกคอกไปกินหญ้าที่อื่น เมื่อคุณลุงกลับมา เห็นแกะไม่อยู่ในคอกก็ถามว่า มีนา แกะของลุงไปไหนแล้ว มีนาตอบว่า ผมก็ไม่รู้ครับคุณลุง อยู่ดีๆ แกะก็หายไปหมดเลย คุณลุงเชื่อคำพูดของมีนาอีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดไฟไหม้ที่บ้านของมีนา มีนาตกใจมาก แล้วรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน แต่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ทุกคนคิดว่าเขากำลังโกหกอีกตามเคย ไฟจึงได้ลุกลามไหม้บ้านของมีนาเสียหายทั้งหมด ในที่สุด มีนาจึงได้เรียนรู้ว่าการโกหกไม่เคยเป็นผลดี และไม่มีใครที่สามารถจะเชื่อถือคนที่ไม่ซื่อสัตย์ได้อีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดความจริงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะความซื่อสัตย์คือสิ่งที่จะทำให้เราได้รับความเชื่อถือ และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข